นะคะจากกาญจนบุรีที่มีความฝันนะคะตั้งแต่วัยเด็กว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาร้องเพลงในกรุงเทพนะคะมีคนมาดูเยอะๆมีโอกาสเข้ามาร้องที่ เมืองทองธานีสักครั้งหนึ่งมันก็เป็นความฝันเล็กๆของเด็กคนหนึ่งนะคะ หนูไม่คิดเลยค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ย ต้นข้าวจะได้มีโอกาสมาร้องที่นี่จริงๆนะคะ จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้นะคะถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แฟนเพลงที่รักหนูนะคะให้กำลังใจหนูสนับสนุนหนูนะคะ
ใช่เลย
หนูขอบพระคุณมากๆค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
ค่ะ
ก็สนุกกันไปนะครับบรรยากาศที่เป็นกันเองแบบนี้นะครับผม
ค่ะ พี่ปิงเห็นอะไรกระโดดกระโดดไหม
เหมือนมางานวันเด็กกันเนาะวันนี้วันคริสต์มาส
เออพี่ปิงมีจับของขวัญอะไรอย่างงี้ไหม
มีไหมมีไหม
หนูว่าหนูจะเอากลับบ้านนะกล้องเนี้ยหนูว่ามันใหญ่ดิพี่ปิงว่ามันจะมีอะไรนะ
ไม่มีเลยครับผมเป็นกล่องเปล่าๆพอรู้ว่าต้นข้าวจะเอากลับเขาเลยไม่ได้ใส่อะไรไว้
ค่ะ ค่ะ สาวเมืองกาญสักหน่อยหนึ่ง สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อถือความรักเป็นเรื่องสำคัญพอดีรีบนะคะมีบทเพลงต่อไปที่ต้องรอ
แม่ แม่บอกยังไม่ได้เปิดหูเลยจบซะแล้ว
หยอกค่ะคุณแม่หยอกได้ได้เดี๋ยวหนูร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่งพี่ปิงคุณแม่อยากฟัง
อ่ะนิดนึงนิดนึง นิดนึงอ่ะ
เอาแบบจริงๆไหมคะ
อ่ะ
จริงเนาะ สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ ถือความรักเป็นเรื่องสำคัญ หลงรักใครแล้วไม่แปรผัน ตราบจนชั่วนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ปรบมือสิครับผม นี่งานละนิดงานละหน่อยเนาะ
ค่ะ